สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Freestyle by มดแดงนะคะ วันนี้แดงจะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการพับเหรียญโปรยทาน เป็นลูกส้มน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อ่า ไปดูวิธีการทำกันเลย นี่นะคะ ลูกส้มน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่เหรียญย้อนหลังได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ น่ารักมากเลย ค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นริบบิ้นนะคะ สีส้มนะคะ เราจะใช้เบอร์สองนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรค่ะ แล้วก็จะเป็นเชือกคว้านแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ อันนี้คือสั่งซื้อจากร้านเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมาทั้งหมดจำนวนสี่เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ สี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้มีปลายแหลมนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการที่เราจะสอดนะคะ มันจะง่ายมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็ตัดเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ เดี๋ยวเก็บนี้ก่อน ให้เรานะคะ พับครึ่ง พับครึ่งนะคะ บีบเลยนะคะ บีบให้เป็นรอยเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ทั้งหมดสี่เส้นเท่ากันนะคะ นี้นะคะ วิธีการทำขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ริบบิ้นเส้นที่สองทางฝั่งขวามือตัวนี้นะคะ คล้องไปยังเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ จะได้ในลักษณะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วให้ใช้ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ คล้องขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ นะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้ ทันไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเส้นที่สี่ตรงนี้นะคะ คล้องไปยังเส้นที่สามเมื่อกี้นี้นะคะ คล้องแบบนี้เลยนะ แล้วให้ใช้นิ้วชี้นะคะ ทำเป็นรูตรงนี้นะคะ แล้วนำเส้นสองเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงรูนี้เลยนะคะ ค่อยๆสอดนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ริบบิ้นก็จะล็อกกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บีบนะคะ บีบให้เป็นรอยเลยนะคะ จะได้ไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้เชือกควั่นนะคะ สอดเข้าไปในรูตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ อันนี้คือฐานสี่นะคะ ต่อไปการที่เราจะทำเป็นวงกลมนะคะ เราจะต้องทำเป็นฐานแปดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกส้มหรือว่ามังคุดนะคะ เราจะต้องขึ้นฐานแปดนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ ก็ใช้เส้นข้างบนตัวนี้นะคะ เส้นด้านบนตัวนี้นะ นะคะ พับเฉียงลงมานะคะ ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วเส้นที่สองก็คือฝั่งนี้นะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ เราจะใช้เส้นด้านบนนะคะ มันจะมีเส้นด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะใช้แค่เส้นด้านบนนะคะ เส้นเดียวนะคะ พับเฉียงลงมาค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเส้นตัวนี้นะคะ เส้นที่สามเลยนะคะ พับเฉียงขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ปิดเลยนะคะ และเส้นสุดท้ายจะเป็นเส้นที่สี่ เส้นตัวนี้นะคะ เราจะสอดเก็บพับเฉียงขึ้นไปตรงนี้นะคะ เราจะสอดตรงนี้นะคะ เพื่อทำการล็อกนะคะ ล็อกริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บีบให้กระชับ เสร็จแล้วค่ะ ฐานแปดนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราวางริบบิ้นลงไปเลย
โอเคนะคะ เมื่อเราวางริบบิ้นลงไปแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เราหยิบนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ เราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วหยิบเส้นที่สองนะคะ ทับเส้นที่หนึ่ง ตรงนี้นะคะ เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ ทับเส้นที่สาม ก็จะได้เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ
ต่อไปนะคะ เราจะใช้เส้นข้างล่างสุดก็คือเส้นที่หนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ ดึงลงมาข้างล่างตรงนี้นะคะ ทิ้งไปเลย แล้วหยิบเส้นถัดไปก็คือเส้นนี้นะคะ ขึ้นมาแทน เราจะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ แล้วก็เส้นตัวนี้นะคะ เส้นที่สองใช่ไหม ก็ทิ้งลงไปเลยนะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่สามนะคะ ทิ้งลงไป แล้วก็หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ และเส้นที่สี่นะคะ เส้นสุดท้ายก็ทิ้งลงไปเลยนะคะ แล้วหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคล้องๆกันแบบนี้อยู่นะคะ ทีนี้เราจะสอดนะคะ เราจะใช้เส้นแรกข้างล่างสุดตรงนี้นะคะ ทิ้งลงไปเลยนะคะ ทิ้งลงไป ต่อไปเส้นถัดไปล่างสุดนะคะ ให้สอดตรงไปในห่วงที่หนึ่งแบบนี้นะคะ มันจะเป็นห่วงตรงนี้นะคะ ห่วงที่หนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปเส้นที่สามนะคะ เราจะลอดผ่านช่องที่หนึ่งไปทะลุช่องที่สอง หรือว่าห่วงที่หนึ่งไปทะลุห่วงที่สองนะคะ ลอดลงไปเลยนะคะ สอดเข้าไป แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะลอดผ่านช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง มาทะลุช่องที่สามตรงนี้นะคะ ลอดไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือนะคะ ขยุมขยุมนะคะ ดึงทีละเส้นนะคะ เสร็จแล้วให้พลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงทีละเส้นให้กระชับเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับ ไม่ต้องกระชับมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันหลวมไปมันก็จะไม่สวยนะคะ ขั้นตอนนี้ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการพาดสามเส้นนะคะ ก็คือ ใช้เส้นไหนก็ได้นะคะ อ่ะ เอาเส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ แล้วก็นับไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ใช้เส้นแรกนะคะ พาดไปสามเส้น นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็พับเก็บด้านล่าง ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนให้เหลือริบบิ้นอยู่สามเส้นสุดท้ายนะคะ ก็นับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ แล้วก็พาดไปค่ะ แล้วก็เก็บ ด้านหลังนะคะ ต่อไป นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ เก็บพาดไปด้านหลัง ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม เก็บพาดไปด้านหลัง เหลืออีกสี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราก็ พาดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ก็จะเหลือริบบิ้นอยู่แค่สามเส้นใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูว่าเส้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเส้นนี้ เส้นตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ใกล้กับเส้นที่เราพาดเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ เราจะต้องสอดเข้า ช่องที่เป็นเส้นนี้นะคะ โดยให้ใช้ริบบิ้นเส้นทางด้านซ้ายมือนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สองนะคะ จะต้องลอดผ่านช่องที่หนึ่งไปทะลุช่องที่สองตรงนี้นะคะ เก็บใบก่อนนะคะ ต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดผ่านช่องที่หนึ่ง ผ่านช่องที่สอง มาทะลุช่องที่สามตรงนี้นะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เรากลับด้านค่ะ กลับด้านมาดูนะคะ ถ้าเราสอดถูกช่อง ริบบิ้นมันจะไม่ซ้ำกันเลยสักเส้นนะคะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเราสอดผิดมันจะซ้ำกันนะคะ ขึ้นมาสองเส้นนะคะ ก็จะผิด แต่ถ้าแบบนี้นะคะ แบบนี้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงทีละเส้นนะคะ เริ่มสวยแล้วนะคะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงให้กระชับทีละเส้นช้าๆนะคะ อ่ะ เมื่อกระชับเสร็จแล้วนะคะ เราจะสอดเก็บนะคะ สามเส้นนะคะ โดยใช้เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อาจจะใช้เส้นนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็นับจากเส้นถัดไปนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็สอดไปให้มันทะลุช่องที่สามใช่ไหมคะ ก็คือช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม ให้ทะลุช่องนี้นะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ ทั้งแปดเส้นนับไปเลยค่ะ นับเส้นถัดไปนะคะ ไม่นับเส้นที่จะสอดนะคะ อันนี้คือไม่นับเพราะว่าจะเป็นเส้นที่จะสอด เราจะนับเส้นถัดไปก็คือ หนึ่ง สอง สาม สอดค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ใช้หลักการเดียวกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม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  นี่ค่ะ ครบทั้งแปดเส้นแล้ว เราก็ดึงทีละเส้นนะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ เดี๋ยวขอดึงให้กระชับก่อน ทีละเส้นนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เหลือออกมานะคะ กลับด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมานิดนึงนะคะ เมื่อเราตัดแล้วริบบิ้นก็จะเด้งเข้าไปนะคะ ตัดเก็บ นะคะ ถ้ามันไม่ดึงเราก็ ใช้มือนะคะ กดๆเข้าไปนะคะ ส่วนที่มันเหลือออกมา นี่นะคะ ก็จะได้เป็นลูกส้มนะคะ ทีนี้เราก็จะ ทำการม้วนคว้านตรงนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ใบของเขาหลุดนะคะ เราจะทำการม้วน เก็บใบนะคะ ก่อนม้วนเรามาดูก่อนว่าใบมันอยู่ฝั่งไหนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฝั่งนี้นะคะ ก็เลื่อนลงมา แล้วก็ ม้วนเลย ขั้นตอนนี้จะต้อง ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวมันหลุด ค่อยๆดึง เก็บใบให้ ติดตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่เคลื่อน อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลูกส้ม น่ารักน่ารักนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ